ผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผมเกิลวิชาพัฒน์นะครับผมในเกม One Piece Bounty Rush ครับก็วันนี้ผมจะลองทำคลิป ตัวละครนะครับผมตัวละครที่มาเป็นแบบมีแค่ร่างเดียวในเกมนี้ครับถ้าเกิดเขามีเวอร์ชั่น2เนี่ยเขาจะโหดแค่ไหนครับผมไปดูที่ตัวแรกกันเลยครับผม เป็นไปได้ไหมครับผมว่าเซนโงคุนะฮะจะมีเวอร์ชั่น2เป็นร่างพระพุทธองค์พระโพธิสัตว์นะครับผมก็ถ้าเกิดเข้ามาจริงๆผมน่าจะสนุกน่าดูเลยครับสำหรับร่าง ศาสดาของศาสนาพุทธพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าครับผมคิดว่าน่าจะเท่น่าดูเลยครับแบบที่มาเป็นข้างหลังรูปของเซนโงคุนะครับผม ผมคิดว่าถ้ามันเข้ามาจริงๆมันน่าจะมาในสายโล่สีเขียวนะครับผม โอเค ส่วนเรื่องของ skill หนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะมีแบบ shock wave นะครับผมก็คือน่าจะเป็นแบบ skill นี้แต่ว่ามัน เป็นการกดรัวๆแต่ว่ามันเป็นการกดทีเดียวครับไม่ต้องกดชาร์จนะส่วน skill 2ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมัดพระพุทธองค์ครับผมน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าผมก็ไม่รู้อะไรมากครับสำหรับ skill ของเซนโงคุ ก็ถ้าเกิดมันมาจริงๆนี่ผมจะขอบคุณบันไดมากครับผมถ้าส่งเซนโงคุร่างพระพุทธองค์มาครับผม ตัวต่อมาเป็นไปได้ไหมครับถ้าเกิดซิลเวอร์เลลี่จะเข้าในเวอร์ชัน2นะครับผม ในร่างหนุ่มนะครับเพิ่มนะฮะ ผมคิดว่าเจ้าเลลี่เนี่ยมันก็มาได้ปีหนึ่งแล้วผมคิดว่ามันควรจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน2ได้แหละเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวนะฮะ แล้วก็มันเริ่มสู้ใครไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิด step ดีๆก็น่าจะเล่นได้แต่มันเล่นยากเกินผมคิดว่ามันควรจะมีเวอร์ชัน2ให้เล่นง่ายกว่านี้แล้วก็โหดกว่านี้ครับผม ผมคิดว่าซิลเวอร์เลลี่ร่างหนุ่มจะเข้ามาในสายมัดสีแดงนะครับผมสีแดงนั่นเองนะครับผม ก็ skill ก็จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราติดตามครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มี spoil มาเกี่ยวกับเลลี่เลยนะ โอเคนะครับตัวต่อมานะครับผมก็ไม่ได้จัดมาหรอกนะครับเป็นไปได้ไหมครับผมถ้าเกิดบาโทโรมิโอนะครับในเวอร์ชั่น2จะเข้ามาครับผมในเวอร์ชั่นที่ถอดเสื้อนะครับผม ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าบาโทโรมิโอเขาเป็นแฟนคลับของลูฟี่นะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่แบบ ยอมสละชีวิตเพื่อกลุ่มหมวกฟางได้เลยนะครับผม แล้วก็มันมีร่างถอดเสื้อที่เดโรซ่าที่เขาสู้กับกราดิอุสนะครับผมคือถ้าเกิดร่างนั้นเข้ามานะครับจะเป็นพระคุณต่อผมอย่างยิ่งนะครับผมคิดว่าร่างนั้นน่าจะมาในสายหมัดสี เขียวนะครับผมไม่ก็สายหมัดสีน้ำเงิน นะครับผมเป็นร่างถอดเสื้อนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับที่เราน่าจะไม่มีโอกาสเข้านะครับสำหรับร่างถอดเสื้อของบาโทเพราะว่า เกมนี้ได้เอา skill ของร่างถอดเสื้อของบาโทโรมิโอมาใช้แล้วนะครับก็คือหมัดเทพเจ้าศรัทธานะครับหมัดปืนบาเรียนะครับจริงๆ เจ้าบาโทร่างถอดเสื้อเขาเป็นคนใช้นะครับผมแต่ว่ามันมากับบาโทร่างใส่เสื้อน่าจะไม่มีโอกาสนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดบันไดอัพขึ้นมาจริงๆนี่ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผมโอเค โอเคครับผมตัวต่อมานะครับผมเดี๋ยวขอหาแป๊บสหนึ่งนะครับ เป็นไปได้ไหมครับพี่น้องว่าโคราซอนร่างชิงผลปีศาจจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush ครับผมก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าโคราซอนเนี่ย มีเวอร์ชัน1แล้วก็คือเวอร์ชันนี้ครับผมเป็นตัวสำหรับสาย support โดยตรงเลยครับเพราะว่า tag มันก็ tag เยอะนะครับสำหรับเอาไว้เป็นตัว sup นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะเอาไปลงจริงนะครับก็เหมาะกับการ support สนับสนุนทีมซะมากกว่าเพราะ skill เขาทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก defense นะครับผมเพราะว่า skill เนี่ยเขาเป็นการช่วยทีมซะอย่างเดียวนะครับผม skill หนึ่งครับ Siren ครับผมทำให้ศัตรูเอ้ยทำให้ทีมเราเนี่ยหายตัวใน minimap ได้ครับผมก็คือแบบช่วยทีมเราในการไปยึดธงนะครับผม skill 2ระเบิดมือนะครับผมก็ cooldown แค่10วินาทีครับผมแล้วก็สามารถสกัดศัตรูออกจากธงได้ครับเป็นสายโล่จ๋าๆเลย แล้วก็เล่นยากนะครับผมเหมาะกับการเป็น sup ซะมากกว่าครับสำหรับโคราซอนร่างนี้มาในสายโล่สีน้ำเงินครับผมแต่ว่าเป็นไปได้ไหมครับถ้าเกิดโคราซอนร่างที่มันชิงผลปีศาจมาให้เราอะ ร่างที่เกาะมินเนี่ยนที่มันใส่ ที่มันไม่เอาเสื้อคลุมสีดำพาดแต่มันใส่เสื้อคลุมสีดำปิดหมดนะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสผมว่ามันไม่น่าจะมีโอกาสเข้ามานะครับแต่ว่าผม แค่ภาวนาว่าอยากให้มันเข้ามาอีกร่างหนึ่งครับผมเป็นร่างที่วิ่งชิงผลปีศาจนะครับผมสำหรับ skill นะผมก็ได้คิดไว้แล้วแหละ นะครับผม เป็นการโอ้ไม่ได้ว่ะ skill เหรอ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการดีดนิ้วให้เกิดเสียงเงียบเวลาที่มันโจมตีนะครับจะไม่มีเสียงพูดนะครับหรือว่าเสียงอะไรเลยนะครับ ก็คือแบบดีดนิ้วให้เกิดห้องเงียบขึ้นมาเป็น room เงียบนะครับแล้วเขาก็สาดปืนใส่ไม่ก็ถีบใส่ครับผมเหมือนในตอนที่เขาชิงผลปีศาจของลอนะครับผม แล้วก็ร่างนั้นน่าจะมาในสายวิ่งเขียวนะครับถ้าเกิดเข้ามาจริงๆผมก็ขอบคุณบันไดมากครับเพราะอันนี้เป็นตัวโปรดของผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมคุณโครา โอเค ตัวต่อมาครับเป็นไปได้ไหมครับที่คิลเลอร์เนี่ยครับในเวอร์ชัน2 จะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าคิลเลอร์เขาก็ได้ทำการเข้ามาในเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อปีที่แล้วเข้ามาพร้อมกับความกากตั้งแต่แรกเริ่มแรกเดียวเข้ามาเขาก็มาพร้อมกับความกากของเขาเลยครับด้วย skill อันปัญญาอ่อนของเขานะครับด้วยฟันเคียวต่อเนื่องนะก็คือเป็นการ ฟันไปข้างหน้าครับผมค่อนข้างที่จะช้านะครับแล้วก็โดนแค่จังหวะเดียวนะแล้วก็ skill นี้ครับผมเคียวหมุนพุ่งทะลวงครับผมก็คือหมุนไปข้างหน้านะครับแล้วก็เสือกหมุนกลับมาครับผมจริงๆเป็นสายวิ่งมันไม่ควรหมุนกลับนะมันน่าจะเอาไว้แบบพุ่งไปข้างหน้ามันจะมีประโยชน์มากกว่า แล้วก็ tag ของเขามีแค่3 tag นะครับเป็น tag ก็พอใช้ได้เอ้ยเป็น sup ก็พอใช้ได้ครับผมแต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นนะ สายวิ่งเสียเงินด้วยตอนนี้แพ้4โรเจอร์อย่างหนักเลยครับผมก็ค่อนข้างที่จะกากมากครับผมสำหรับ เจ้าคิลเลอร์ร่างนี้ครับผมเจ้าสลัดคิดนักสู้ครับผม โอเค แล้วเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเกิดในเวอร์ชั่น2มันจะเข้ามาเวอร์ชัน2เนี่ย หมายความว่าถ้าไม่ใช่เวอร์ชันในวาโนะคุนิก็คือที่มันถือเคียวนะ ก็อาจจะเป็นเวอร์ชันแบบก่อน2ปีนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะมานะครับผมในสายวิ่งแดงไม่ก็ในหมัดแดงนะ ถ้าเกิดร่างวาโนะหรือว่าร่างเก่าเข้านะครับผม กล้ามบึกบักขนาดนี้ไม่น่าเป็น3ดาวแล้วก็3กากเลยครับผมดูดิโคตรกากเลยอ่ะ น่าจะเอาไปเป็น4ดาวนะ เพราะมันค่อนข้างที่จะเท่และผมก็ค่อนข้างที่จะชอบมันนะครับผมโอเค ตัวต่อมาครับผมขอหาแป๊บหนึ่งเป็นไปได้ไหมครับพี่น้องว่าคาคุ CP9 จะอัปเดตมีเวอร์ชัน2เป็นคาคุ CP0 ไม่ก็คาคุร่างยีราฟครับผม คาคุเนี่ยเป็นสายวิ่งที่เก่งมากเลยครับผม เก่งในระดับหนึ่งเลยครับผมคือแบบใครเล่นเป็นนะ ใช้เป็นตัวยึดธงได้โคตรดีนะครับผมสำหรับคาคุร่าง CP9 นี่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมครับว่าคาคุร่าง CP0 จะมาในรูปร่างยีราฟที่ใส่ชุดขาวนะครับผม น่าจะมาในสายหมัดสีแดงนะครับผม เป็นไปได้ไหมครับทุกคน ผมคิดว่าถ้ามาจริงอะมันน่าจะเฟี้ยวน่าดูเลยครับผมสำหรับเจ้าคาคุ CP9 นะครับผม skill ก็น่าจะเท่กว่านี้นะ โอเค ต่อมาครับผมเคียวชิโร่แน่นอนครับผม ก็เป็นไปได้ไหมครับทุกคนว่าเคียวชิโร่เนี่ยครับผมจะมาในร่างเดนจิโร่ครับผม ก็เคียวชิโร่กับเดนจิโร่มันคือคนเดียวกันครับผมแต่แค่มันร้องไห้คือมันเศร้ามากแล้วมันโมโหมากมันก็เลยเปลี่ยนโฉมนะครับผมเปลี่ยนโฉมของมันเองนะไม่ได้ไปเกาหลีมานะ ก็นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ในมังงะนะครับผมได้มีการแบบเฉลยออกมาแล้วนะครับ ว่าเคียวชิโร่ถอดผมอันนี้ออกมาได้ครับผมคือไอ้ผมม้วนๆเนี่ยเขาแค่เอามาใส่หลอกเฉยๆครับผมปลอมตัวนะเขาถอดออกมาแล้วครับผมก็น่าจะเป็นไม่กี่ตอนในอนิเมะนี่แหละ อาทิตย์หน้าไม่ก็อาทิตย์นี้ผมอาจจะได้เห็นเคียวชิโร่ถอดผมม้วนนะครับผมเป็นเดนจิโร่นะฮะโอเค ก็ผมคิดว่าในร่างเดนจิโร่ไม่ก็ร่างเคียวชิโร่หน้าตาแบบนี้แต่ว่าถอดไอ้ผมม้วนเนี่ยน่าจะมีโอกาสเข้านะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมสำหรับเจ้าเคียวชิโร่นะ อย่างที่เขาเปิดตัวในอนิเมะล่าสุดนะครับเขาก็ได้ทำการฟันเรือของไคโดนะครับ หั่นออกเป็น2ท่อนเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะมาในสายหมัดนะครับผมสีเขียวนะฮะโอเค น่าสนใจครับผม โอเคผมหาก่อนนะ หาแป๊บนะครับผม โอเคเจอแล้ว เป็นไปได้ไหมครับพี่น้องครับว่าเจ้าไคโดเนี่ยในร่างมังกรน่ะมันจะเข้ามาครับผมเป็นเวอร์ชั่น2ของไคโดฮะ ก็มันก็มี spoil มาแล้วนะว่าไคโดมังกรจะมานะใน spoil ที่เป็นตัวอักษรนะครับผม แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าแถมเคยมาเป็นบอสด้วยนะเจ้าไคโดมังกรเนี่ยมาในสายหมัดสีแดงนะรู้สึกนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า skill จะเป็นยังไงและจะเข้ามาจริงๆเป็น EX 2.5 หรือเปล่านะ ผมก็แค่เดาไปงั้นแหละนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมหาแป๊บนะครับผม ว่ามีตัวอะไรที่น่าสนใจใน เป็นไปได้ไหมครับพี่น้องประชาชนครับว่าดอฟฟี่ร่างหนุ่มจะเข้ามาครับผมในเกม One Piece Bounty Rush นะฮะ ก็มันได้มี spoil เป็นตัวอักษร นะครับผมว่าเดโรซา new set จะเป็นเจ้าดอฟฟี่ร่างหนุ่มมานะผมแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าอัพเนี่ยจะดีมากครับผมเป็นพระคุณต่อผมอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าดอฟฟี่ร่างเนี้ยก็เคยเป็นสายวิ่งอันดับหนึ่งของเกมนะครับผม ถ้ามันเข้ามาอีกทีผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสายโล่ไม่ก็สายหมัดนะถ้ามันเข้ามาอีกทีผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเกมอีกครั้งหนึ่งแหละนะครับผมด้วย skill ที่ค่อนข้างจะดีของร่างเก่านะครับในร่างใหม่น่าจะดีกว่านี้นะโอเค เพราะว่าตัวที่มองข้ามกันอย่างโมเรียยังมีเวอร์ชัน2มาเลยนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะมีดอฟฟี่เวอร์ชัน2นะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันที่ยังไม่ปลดล็อกกันบ้างครับผม เป็นไปได้ไหมครับว่าคาโบเน่ร่างเวอร์ชัน2จะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush นะครับก็คาโบเน่เนี่ย หลายคนน่าจะรู้ครับผมว่า เจ้าคาโบเน่เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตีบอสได้ดีมากแล้วก็ลงแรงไม่ค่อยจะไหวเลยนะครับผม แล้วก็เกมทางบันไดเนี่ยเขาพลาดแล้วครับที่เขาเอาคาโบเน่มาเป็น3ดาวนะครับเพราะว่าคาโบเน่เนี่ยมันเก่งมากนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะมีในร่างแบบ Stampede นะครับ มานะถ้าเกิดมันจะมานะ น่าจะเป็น Stampede 4ดาวนะเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นร่าง2ปีแล้วอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะมีร่างไหนแล้วไม่ก็เป็นร่างแบบ Godfather เป็นร่างปราสาทหินเลยนะครับผมนั่นก็น่าจะดีนะครับผมเป็นแบบปล่อย กระสุนปืนใหญ่ออกมานะครับผมโอเค ตัวต่อไปครับเป็นเบรามี่ครับผม เป็นไปได้ไหมครับถ้าเบรามี่2ปีจะเข้ามาครับก็คือเบรามี่ที่เดโรซาจะเข้ามาคุณคิดว่ามีโอกาสไหมครับ ก็เบรามี่ร่างนี้นะครับเป็นเบรามี่ปีแรกนะครับยังสมัยที่เขายังห้าวๆอยู่ครับมาใน3ดาวเป็นตัวละครที่โคตรกากครับผมแล้วก็สมัยก่อนคือติด meta แล้วก็เล่นกันด้วยนะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเบรามี่ในร่างเดโรซาเข้ามานี่ผมคิดว่าน่าจะโหดกว่านี้แล้วก็น่าจะเป็นสายวิ่งด้วยนะผมคิดว่านะเพราะว่าอาจจะพลิกล็อกนะครับแบบบิ๊กมัมสายโลกก็กลายเป็นสายวิ่งนะครับในปัจจุบันนะ ก็คิดว่าน่าจะมาครับแต่ว่าประเด็นก็คือ skill ในการ์ตูนมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากปีแรกนะครับมันก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีโอกาสนะ โอเค หาก่อนนะครับ โอ้หาไม่เจอครับผมโอเคไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้วนะ คือมันก็เยอะเพียงพอแล้วนะครับผม ผมว่ามันก็เยอะพอสำหรับผมแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะมันก็จุกแล้วนะ หาก่อนนะผม เจอแล้วตัวเด็ดเลยครับผม เป็นไปได้ไหมครับว่าพลเอกอาคาอินุหรืออาคาอิยุทของเราเนี่ยซากาซุกิของเราเนี่ยจะมาในเวอร์ชัน2 ปีครับ เพราะว่าตัวนี้มันเคยมาเป็นรูปหน้าปกเกมเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วมันก็หายไปไม่กลับมาเลยครับผม ซึ่งร่างนี้ค่อนข้างที่จะกากมากครับผมมาในสายมาสีแดงด้วยนะเป็นโหถ้าเกิดมันเก่งกว่านี้นะมันน่าจะเป็นตัวตบโรเจอร์นะเพราะมันเป็นสีแดงนะ <laughs> โรเจอร์โอเด้งนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะกากครับผมโอเคก็ ใช้ตบใครไม่ได้ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมันเข้ามาในเวอร์ชัน2ผมคิดว่าน่าจะมาในสายโล่สีเขียวครับผม ก็คือร่างจอมพลซากาซึกิครับผม ผมคิดว่าน่าจะมาในสายโล่สีเขียวไม่ก็สายหมัดสีเขียว แต่ว่าความเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นสายโล่สีเขียวของผมอะมันมากกว่าสายหมัดนะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะมาแบบอึดแรงนะผมแบบตายเหี่ยวคุงนะฮะโอเค ตัวต่อมาครับผม เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเกิดจินเบเนี่ยจะอัพเวอร์ชัน2เข้ามาครับผมเป็นเวอร์ชันของเกาะโฮเค้กครับ เพราะมันเคยมีคลิป spoil มาเป็นจินเบโฮเค้กใช่ไหมแต่นั้นผมว่าอันนั้นยังไม่สมบูรณ์นะครับ คือจินเบร่างเนี้ยอดีตเคยเป็นตัวติด meta ที่โคตรเก่งนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันมัน สู้ใครไม่น่าจะไหวนะครับผมสำหรับผมผมคิดนะ แล้วก็เป็นสีฟ้าด้วยที่แพ้สีหลาย ๆ ตัวครับผมผมคิดว่าถ้าเกิด มีร่างใหม่น่าจะเป็นสีแดงไม่ก็สีเขียวผมแต่คิดว่าน่าจะมาในสายโล่นะจินเบเพราะมันอ้วนนะครับผมเพราะแล้วน่าจะอึดนะ แล้วก็เป็นไปได้ไหมครับที่ดักการ์ดบุลเลตนะครับผมจะมาในเวอร์ชัน2นะครับเป็นร่างถอดเสื้อนะ จริง ๆ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีโอกาสและสำหรับดักการ์ดบุลเลตเวอร์ชัน2นะเพราะว่ามันไม่มีกิจกรรม Stampede มาแล้วนะฮะ ถ้าจะมาผมคิดว่าน่าจะมีแบบกิจกรรม Stampede เข้ามาก่อนนะครับผม น่าจะมาในหมัดแดงนะร่างนั้นนะครับผมโอเค ตัวต่อไปนะครับผม น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแหละนะฮะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะและเพียงพอสำหรับ นี่ของผมแล้วนะ เออ ยังมีอีก ตัวหนึ่งครับผม แบ็คเบียดมาเชลดีทีสครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าทีสร่างสี่จักรพรรดิจะเข้ามาครับผม เพราะว่าร่างนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมเป็น EX ด้วยนะ และมาในสายโล่สีแดงเป็นตัวตบโรเจอร์ได้ดีเลยครับผม แล้วก็เออมันก็ถ้าเกิดมี step ในการเล่นดีกว่านี้ก็จะโหดนะครับสำหรับมาเชลดีทีสนะ แล้วถ้าเกิดร่างสี่จักรพรรดิมา มันจะโหดแค่ไหนครับผมคิดดูนะฮะ ก็ถ้า ให้ผมเดานะ ผมคิดว่ามันน่าจะมาในสายโล่สีเขียวนะครับผมมาให้แพ้ธาตุตัวนี้นะหรือเปล่าวะ นะร่างที่มีผลสองผลปีศาจผมน่าจะมาในสายโล่สีเขียวไม่ก็สายโล่สีน้ำเงินนะครับถ้าผมคิดนะ สุดท้ายนะครับผมตัว ลูกรักของผมนะครับ ผมคิดว่า เออเขาน่าจะมาในเวอร์ชัน2ได้แหละเพราะว่าเขาเก่งมากครับผมก็คือเจ้าอูรุนักบวชปีศาจครับผม ผมไม่รู้ว่าผมพูดไปยังนะผมจำไม่ได้คือผมโอ้โห ผมพูดไปยังวะ เกถ้าพูดแล้วก็ขอพูดซ้ำนะครับ อูรุร่างนักบวชปีศาจนะครับผมคิดว่ามันน่าจะได้มันน่าจะต้องมีโอกาสเข้ามาแล้วบ้างแล้วแหละนะครับในเวอร์ชัน2นะ ถ้ามาจริงนี่มันน่าจะเฟี้ยวน่าดูครับผมในเวอร์ชัน2ก็คือในเวอร์ชันที่อูรุถอดเสื้อนะครับถามว่าไอ้พวกร่างถอดเสื้อเนี่ยพี่มันมีจริงเหรอวะในแอนิเมะมันมีจริงๆครับใครไม่เคยเห็นอูรุถอดเสื้อนี่ก็ไปดูในการ์ตูนได้ครับผมแต่ผมจำตอนไม่ได้ตอนที่หลายร้อยเลยครับผมแล้วก็ในเกมอื่นๆแบบเกม Thousand Storm เกม Treasure Cruise เนี่ยมันก็มีอูรุถอดเสื้อมาแล้วนะก็คือแต่เกมเนี้ยมันยังไม่มีอูรุถอดเสื้อไงก็คือถ้าเกิดมาจริงนะผมคิดว่าน่าจะมาใน สายโล่นะสายโล่เขียวนะอะไรอะไรก็เขียวไปหมดผมในสายเขียวนะแล้วก็ skill ก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวกว่านี้นะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมถ้าใครมีความคิดเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับผมว่าอยากให้ตัวอะไรมาในเวอร์ชัน2นะ แต่ว่า ขอแค่เป็นตัวที่แบบมีแค่ตัวเดียวนะ แบบเอาลูฟี่เวอร์ชัน2มาเพราะว่ามันมีหลายเวอร์ชันแล้วก็ไม่เอานะครับผมเพราะว่าลูฟี่มีหลายเวอร์ชันเกินนะแบบตัวที่มีเวอร์ชัน2อยากให้มีเวอร์ชัน3ก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ครับ แต่ว่า อันนี้ผมแค่ถามความคิดเห็นเฉยๆว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ตัวที่มาแบบเวอร์ชันเดียวนะครับผมจะมาเป็นในเวอร์ชัน2ครับโอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ คอมเมนต์มาด้วยนะว่าอยากให้ตัวไหนมีเวอร์ชัน2นะ เออฮีนะด้วยครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าฮีนะจะมี skill หรือเปล่าครับโอเคไปนะครับ สวัสดีครับ